สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 6 สายสะพายเป้อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมกับหมอเหมียวก็ออกมาให้กำลังใจน้องสาวตั๊กแตนชลดานะครับ วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงที่จะเป็นของขวัญวันแม่นะครับแล้วก็อยู่ที่ร้านมหาศาลนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็มาครบกันแล้ว แต่ว่ายังเตรียมการอะไรอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
หกสายสะพายเป้อย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ YouTube ช่อง6สายสไปเป้นะคะ โอ้โห เป็นไงวันนี้มา
มาให้กำลังใจน้องไงแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่น้องถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง
ให้กำลังใจน้องๆอยู่เบื้องหลัง ยังจำแม่ได้ไหม
ยังจำแม่ได้ไหมนะครับ ก็เป็นวันเป็นเพลงดีๆ ที่จะมอบเป็นของขวัญวันแม่นะครับ ที่ตามการที่ตั้งใจ
สวัสดีแม่ยัง
ก็พาแม่มา ไหว้แม่ไปครั้งหนึ่งแล้วข้างนอก
ว่าตั้งแต่ข้างนอกแล้วลูกรู้ความ
อ๋ออ๋อ ผู้ปกครองโอ้ลูกรู้ความ
อ๋อเหรอโอเค โอเคครับ EP แรกก็เดี๋ยว
ชมบรรยากาศ
รอติดตามชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้องเตรียมตัวขอบคุณมากๆ
ดู พุ่มกับ
ครับ
จัดเต็ม
วันนี้เป็นลูก
เนี่ยยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว
อันนี้คุณพุ่มกับโบ
คนนี้พุ่มกับหรือนักแสดงคะ
อ๋ออันนี้เป็น stand-in ครับตอนนี้กำลังเป็นศิลปินอยู่
อ๋อ stand-in อ๋อต้องรอขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็ แต่งมาค่า
โอ้โห โอ้โห
โอเคอันนี้พุ่มกับโบครับ
เนี่ยเห็นไหมครับวันนี้ชนะนะเมื่อวานเสมอเพราะเมื่อวานใส่ธีมสีคล้ายๆกัน
นี่คุณ วันนี้ชนะ
นะ
แต่วันนี้ชนะ
วันนี้คุณชนะศิลปิน
ใช่ครับ
นี่ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องอะไรรู้ไหม
หกสายสะพายนี่เขา
หกสายสะพายเป้
เฮ้ย
ได้ยิน
รู้เคยออกช่องนี้มาแล้วรอบหนึ่งใช่ครับ
คุณเวลา เอาเหรอ คุณจะพูดชื่อช่องธรรมดาไม่ได้นะคนระดับพุ่มกับโบอ่ะ
ยังไงครับ
คุณจะต้องมีคำพิเศษเกี่ยวกับหกสายสไปเป้อะ
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างลูกสาวเขาก็จะพูดชื่อช่องหกสายสไปเป้อย่างเงี้ยคุณจะต้องมีอะไรพิเศษแข่งกับลูกสาวของเขา
อ๋อนี่เหรอ
หวีเราจะมีอะไรอ่ะเราก็มีแค่หน้าตาปะที่แบบ
อุ๊ย
มันก็พิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ๊ย
ตัวเราอาจจะสู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็
เปิดรายการให้หน่อยสมมุติว่าคุณเป็นแบบคุณเป็นเจ้าของช่องสมมุติคุณต้องเปิดรายการที่ต้อนรับสู่ช่องของสายไทเป้
อ๋อสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง6สายสะพายเป้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
ชนะไปเลยชนะเจ้าของช่องชนะเจ้าของช่องไปเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับไม่กวนแล้ว
แค่ทำงาน
ครับเดี๋ยวทีมงานไปเดี๋ยวไปแอบดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ถ่ายเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ถ่ายมิวสิกวิดีโอเสร็จแล้วนะครับออกสายสะพายเป้ก็มาช่วยปิดกล้อง
ไวไหม ไวไหมฮะ
ไวมาก
ไวมากเมื่อกี้เส้นซิงค์รู้สึกจะ2เส้นแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งต่อ
ใช่ โอ้น้องทำการบ้านมาดีมากเนื้อไม่หลุดเลยใช่ไหม
ไม่เลยไม่เลย <laughs> พุ่งกับเขาคอยบอก
อ๋อเหรอ
เขาถือเนื้อเหมือนใจว่าถูกเมื่อวานก่อน
อ๋อเหรอ ดาวสู่เขาสายแบบต้องเห็นเนื้อทุกเม็ด
จริงๆลูกศิษย์กับอาจารย์ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะ
เฮ้ยพวกเรามันของจริงมันต้องอย่างนี้ <laughs> ก็วันนี้ดีใจกับน้องนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยงานด้วยความสมบูรณ์แบบอิ่มเอมใจและเพลงสุดท้ายเนี่ยเป็นเพลงที่หมายความว่า
ราบรื่น มีความหมายที่ดี
มีความหมายที่ดีมากๆกับคุณแม่ของทุกคนนะเนาะ
ฟังแล้วน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเพลงที่นันอยากจะสื่อสารให้กับลูกๆทุกๆคนที่แบบอาจจะหลงลืมพ่อแม่ไปบ้างในบางเวลาที่เรามีความสุขในบางเวลาที่แบบเอ้ยเราอาจจะมีแฟนบางเวลาที่เราอาจจะอยู่กับเพื่อนแล้วสนุกสนานหรือบางเวลาที่เราได้ดีมีงานการแล้วอ้าวลืมคนที่คอยอยู่ข้างหลังอะไรแบบเนี้ย
ใช่ก็ ครับ ครับ ครับครับก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เตือนสติเตือนใจได้ดีเพราะพี่ก็เป็นนะ
ใช่ไหมมันมีบ้างแหละคนเราบางช่วง
มีบางช่วงที่ชีวิตเรา
จะเหนื่อยหรือว่าจนลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางคนไม่ได้ตั้งใจ
ส่วนมาก ถ้าเหนื่อยจะคิดถึงพ่อแม่นั่นแหละแต่ถ้าชีวิตที่แบบกำลังเพลินเลินเหอใช้ตังเที่ยวอะไรพวกเนี้ย
แต่ถ้าสุขอะ ละเริง ลืมไปเลย
ลืมจะลืมหลายคนหลายคนพี่ก็เคยเป็นบางช่วงที่ชีวิตมันสติไม่ค่อยอยู่กับร่องรอยเท่าไหร่ก็มี
แต่ตอนนี้พี่เป็นคนดีแล้ว
พี่ดีมากๆ
เฮ้ย ต้องอย่างนี้โอ้ย
กราบกันเลยทีเดียวสวัสดีครับแม
สาธุเดี๋ยว่ ตอนแรกกลับแม่ตอนนี้แม่กลับนะ
อ๋อ
ก็บอกว่าวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ FC ของอาจารย์ยีนนะคะกับพี่หมอเหมียวทางช่อง6สายสะพายเป้ด้วยนะคะมาให้กำลังใจตั๊กแตนนะคะวันนี้อาจารย์พาทัวร์ใช่ไหมวันนี้พาทัวร์
ครับ ใช่ใช่ใช่พาทัวร์
คาเฟ่นี้เขาเพิ่งเปิดด้วยนะ
กาแฟก็โอเคนะอร่อยเลยรสชาติดีรสชาติดี
ชื่อร้านเขาเก๋ดีนะอาจารย์
มหาศาล
ของเราตั้งเป็นมหาบ้างไหมมหาเฮง
เออมันได้หมดแหละได้หมดของเรา
มหารวย มหา F2J มหา6สายสะพายเป้
มหาศิษย์2จารย์พเนจรอะไรเงี้ยนะ <laughs> วน
มหาหมอเหมียว วนไป วนไป
วันนี้ลาคลิปนี้ด้วยบทเพลงมิวสิกวิดีโอเพลงคนผู้หญิงคนนี้ชื่อแม่
วันนี้ราบรื่นมีความสุข
ยังจำแม่ได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
เอาใหม่
ตัด
ทำไมวันนี้เราลากันด้วยการปิดกล้องนะครับเพลงยังจำแม่ได้ไหมผลงานของน้องตั๊กแตนชลดาฝากติดตามเร็วๆนี้นะครับ
เพราะมาก ฟังแล้วแบบน้ำตาเล็ดเลย
เพราะน้ำตาแตกแหกโค้งกันไปเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดไลค์สำหรับช่อง6สายสะพายเป้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกิ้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 งบ๊ายบาย